แมลงวันผลไม้หรือแมลงวันทองไม่ได้เป็นเพียงศัตรูตัวฉกาจสำหรับชาวสวนผลไม้เท่านั้น แต่ยังเป็นศัตรูที่สำคัญต่อเศรษฐกิจการส่งออกผักและผลไม้ของประเทศไทยด้วย โดยเฉพาะผลไม้กลุ่มที่มีเปลือกบางและเนื้ออ่อนนุ่ม เช่น ชมพู่ ฝรั่ง มะม่วง มะเฟือง พุทรา น้อยหน่า ที่มักถูกแมลงวันผลไม้เข้าทำลายได้ง่าย แมลงวันผลไม้มีพืชอาศัยมากกว่า 150 ชนิด จึงทำให้สามารถขยายพันธุ์และเพิ่มปริมาณได้เกือบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนจะพบแมลงวันผลไม้จำนวนมาก และมีการระบาดที่รุนแรง หากเกษตรกรไม่เตรียมความพร้อม ทำการป้องกันและกำจัดให้ดี แมลงวันผลไม้จะสามารถสร้างความเสียหายในระดับ 100% ได้เลยทีเดียว โดยแมลงวันผลไม้จะเริ่มทำลายผลผลิตด้วยการวางไข่เข้าไปในผลไม้ เมื่อตัวหนอนฟักจากไข่จะอาศัยและชอนไชอยู่ภายใน ทำให้ผลเน่าเสียและร่วงหล่น จากนั้นตัวหนอนจะออกมาเพื่อเข้าดักแด้ในดิน แล้วจึงออกเป็นตัวเต็มวัย เพื่อวางไข่ในผลไม้ที่ใกล้สุกและมีเปลือกบางต่อไป การป้องกันกำจัดแมลงวันผลไม้ 1. รักษาความสะอาดในแปลงปลูก โดยหมั่นเก็บผลที่ถูกแมลงวันผลไม้เข้าทำลาย หรือผลที่เน่าออกจากแปลงปลูกเพื่อเผาทำลาย หรือนำไปฝังกลบลึกอย่างน้อย 15 เซนติเมตร เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเต็มวัยมุดออกจากดินได้ หรือนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อเป็นการลดจำนวนแมลงวันผลไม้ในแปลงปลูก 2. ตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง เพื่อลดการเกิดร่มเงาในทรงพุ่ม ทำให้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการแพร่ระบาดของแมลงวันผลไม้ 3. ห่อผลผลิตเพื่อป้องกันการวางไข่ของแมลงวันผลไม้ สามารถเลือกใช้วัสดุต่างๆ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษถุงสีน้ำตาล หรือถุงพลาสติก ขึ้นกับชนิดพืช และควรห่อในเวลาที่เหมาะสมกับชนิดพืชด้วย 4. การใช้กับดักล่อเพื่อเป็นตัวชี้วัดปริมาณแมลงวันผลไม้ในแปลงปลูก โดยใช้กับดักแมลงวันผลไม้ แขวนในทรงพุ่มของต้นไม้ที่ระดับความสูงประมาณ 1-1.5 เมตร จำนวน 1 กับดักต่อพื้นที่ 1 ไร่ หมั่นสังเกตปริมาณแมลงวันผลไม้ในกับดักทุกสัปดาห์ หากพบว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้น ให้ฉีดพ่นด้วยสารเคมีเพื่อลดปริมาณในแปลงปลูก 5. ฉีดพ่นด้วยเหยื่อพิษที่ประกอบไปด้วยยีสต์โปรตีน อัตรา 200 ซีซี ผสมกับมาลาไทออน อัตรา 10 ซีซี ผสมน้ำ 5 ลิตร ฉีดพ่นทุก 7 วัน ควรพ่นในช่วงเวลาเช้าตรู่ หลังน้ำค้างแห้ง และในเวลาเย็น โดยเริ่มพ่นก่อนห่อผล 1 สัปดาห์ จนถึงเก็บเกี่ยว เพื่อลดปริมาณแมลงวันผลไม้ในแปลงปลูก 6. ฉีดพ่นสารเคมีเพื่อลดจำนวนแมลงวันผลไม้ในแปลงปลูก โดยใช้สารเคมี เช่น โปรฟีโนฟอส อัตรา 75 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร หรือมาลาไทออน อัตรา 20-30 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร หรือแลมด้าไซฮาโลทริน อัตรา 5 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น 1-2 ครั้ง ห่างกัน 7 วัน เมื่อพบว่ามีแมลงวันผลไม้ในแปลงปลูกระบาดมาก 7. หากเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศ หลังการเก็บเกี่ยว อาจมีไข่แมลงวันผลไม้ หรือหนอนที่ยังไม่เห็นการทำลายอย่างเด่นชัด แฝงตัวอยู่กับผลผลิต เกษตรกรต้องกำจัดไข่หรือหนอนที่ติดกับผลไม้ ก่อนการส่งขาย ด้วยวิธีการรมยา ใช้รังสีแกมมา หรือใช้วิธีการอบไอน้ำร้อน ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้อยู่ในหลายประเทศ ด้วยความปรารถนาดีจาก SPKG